Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนสมัยป .สี่ ของฉัน อี พี สาม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากแก๊งเด็กหน้าแก่เล่นกองฟางกัน กล้ามรู้สึกคันตัวเป็นพิเศษก็เลยลงไปแช่ในน้ำพอขึ้นมาก็มีปลิงควายตัวใหญ่เกาะโยงและจอร์จก็เลยพามาที่บ้านจ๋าที่อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำนั่นเอง
โอ้ยช่วยกูด้วย
โคตรน่าเห็นใจเลย
น่าเห็นใจก็ดึงออกจากตัวกูสิ
เหอะไม่เอาอย่าแหยง
กูดึงไม่ออกว่ามันลื่น แล้วทำไมต้องพามาบ้านเราด้วยเนี่ย ก็บ้านเธออยู่ใกล้ๆอ่ะจ้าเออ มาทำกองฟางบ้านกูพังแล้วยังมาให้กูช่วยอีก เอานะเรื่องแค่นี้เอง มันดูดเลือดกูจะหมดตัวแล้ว
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นปลิงควายนี่แหละ ขนพองสยองเกล้า
จริงๆตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอก มันประมาณนิ้วชี้ แต่พอกินเลือดเข้าไปแล้วมันก็ขยายได้สองสามเท่าของตัวมันเลย
โอ้โหแล้วมันจะระเบิดไหมเนี่ย
ฮะมันจะระเบิดแล้ววะ
กูแค่สงสัยเฉยๆ
เลือดกูอยู่ในท้องปลิงเออสลบดีกว่า
ผู้เสียชีวิตปลอดภัยดี
กูยังไม่ตาย
จ๋าแล้วเอาออกยังไงอะ
ที่จริงมันก็มีหลายวิธีนะ เหลามาสิ อย่างแรกเลยอะรอให้มันดูดเลือดจนอิ่มแล้วมันก็จะปล่อยเองฮะแบบนั้นไม่เอา
ไหนว่าสลบไปแล้วไง
ครอก กูจะไม่มีทางแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้เด็ดขาด
และนี่ก็คือความคิดของจ๋าสมัยเป็นเด็ก
และนอกจากรอให้มันดูดเลือดจนอิ่มเนี่ยมีวิธีอื่นอีกไหมมีสิเป็นวิธีพื้นบ้านเลยได้ผลชะงัดนะทำยังไงใช้เกลือโรย
ฮะใช้เกลือเนี่ยนะ
เออใช่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมมันช่วยได้ยังไง
พวกสัตว์ตัวลื่นสัตว์ที่มีเมือกอะไรพวกนี้มันแพ้เกลือเพราะเกลือน่ะมันจะไปดูดความชื้นดูดเมือกจากตัวสัตว์
พวกปลาดุกปลาไหลหอยทากปลิงอะไรงี้ด้วยเหรอ
ใช่ทั้งหมดนั่นแหละทะลุเป็นรูเลยถ้าโดนเกลือเข้าไป
เฮ้ยงั้นจัดมาเลยก่อนไอ้กล้ามจะตาย
มันไม่ตายหรอกแค่โดนปลิงดูดเลือด
ไม่ใช่ว่ามันดูดไส้ดูดพุงขึ้นมาด้วยเหรอวะน่ะ
จินตนาการของมึงนี่ล้ำเลิศจริงๆเอองั้นก็รอกันอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวไปหาเกลือมาเออขอบใจเพื่อนไม่ต้องรีบนะรีบสิรีบ
กล้ามตื่นตื่น
ว่าไงโยง
มึงตื่นมาดูปลิงที่ท้องมึงเร็ว
เพื่ออะไรเนี่ยโยง
กูอยากให้มึงจดจำภาพนี้ไว้เก็บเป็นความทรงจำที่ดี
ไอ้เพื่อนเลวไอ้โยงมึงที่โรคจิตว่ะ
คือจ๋าไม่มาสักทีวะ
สงสัยยังหาเกลือไม่เจอมั่ง
งั้นระหว่างนี้เรามาหาทางช่วยไอ้กล้ามกันก่อน
จะช่วยยังไง
เมื่อกี้กูเห็นมีเตารีดตั้งอยู่ข้างบันได
อ๋อแล้วไงต่อ
เตารีดนี้มันใช้ยังไงนะ
อันเนี้ยมันเป็นเตารีดรุ่นใหม่เลยนะเราต้องเอาถ่านไฟมาใส่
ถ่านไฟหุงข้าวเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เอาถ่านมาใส่แล้วทีเนี้ยเตารีดมันก็จะร้อนแล้วก็ใช้รีดได้
เออเนี่ยแหละเอามารีดปลิง
แล้วจะเอาถ่านไฟจากไหน
นั่นไงกูเห็นจ๋าหุงข้าวไว้อยู่เอาถ่านจากเตานั้นแหละมาใช้
งั้นเดี๋ยวเตารีดไปใส่ถ่านก่อน
เอาถ่านใส่เตารีด
หลังจากที่เตารีดร้อนแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาดีที่ไอ้กล้ามหลับอยู่ค่อยๆวางเตารีดลงนะเว้ย
เออกูค่อยๆทำอยู่โคตรหนักเลยอะ
อย่าให้โดนตัวไอ้กล้ามล่ะ
มึงอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันตื่นนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นไงบ้างวะจอร์จ
ดูเหมือนมันพองขึ้นเลยว่ะกลิ่นมันดูไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ใช่กลิ่นไอ้กล้ามหรอกไม่งั้นมันตื่นแล้ว
เฮ้ยดูมันพองขึ้นอีกอ่ะปลิงมันสุกแล้วป่ะวะ
เออใช้ได้ใช้ได้กดลงไปอีก ปลิงระเบิด
จอร์จกับโย่งเมื่อเห็นเลือดก็ได้ตกใจวิ่งหนีไป หลังจากนั้นไม่นานจ๋าก็กลับมาพร้อมกับถุงเกลือ
เกิดเหตุฆาตกรรมในบ้านกูฮะเผลอหลับไป เฮือเลือดครอก กูไม่มีวันแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้เด็ดขาด โอ้ยค่ำแล้วกูโดนพ่อด่าแน่เลย
กูว่าเรื่องที่เราจะโดนด่าไม่ใช่เรื่องกลับค่ำหรอกเรื่องเลือดเปื้อนเสื้อผ้าเนี่ยแหละที่จะโดนด่า
เออว่ะเอาไงดีไปล้างตัวที่บ่อน้ำป่ะ
โอ้ยไม่เอากูกลัวปลิงเกาะ
พ่อแม่ต้องคิดว่ากูไปฆ่าคนตายมาแน่เลย
น่าอิจฉาจัง
มันน่าอิจฉายังไง
พ่อแม่จะด่าเวลาเสื้อผ้ามึงเปื้อนเลือดใช่ป่ะแต่ของกูพ่อจะชื่นชม
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น
เพราะพ่อกูเป็นนักฆ่า เฮ้ยกูพูดผิดเป็นคนหาปลา
พูดผิดบ่อยจริงเลย
ค่ำๆเนี่ยมีผีไหมแถวเนี้ย
กูก็อยู่มาแต่เด็กนะไม่เคยเจอผี
ค่อยยังชั่วหน่อย
แต่ว่านะ
หุบปาก
แต่ที่จริงแล้ว
หุบปาก
มึงกลัวกูจะพูดเรื่องผีใช่ไหม
ถูก
มึงรู้จักกระสือไหม
หุบปาก เราเดินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเจอชาวบ้านเลยวะไฟข้างทางก็ไม่มี เฮ้ยเงียบว่ะ จอร์ด ไอ้จอร์ด
อะไรก็มึงบอกให้กูหุบปาก
เออมึงพูดได้แต่ห้ามพูดเรื่องผี
ที่จริงเวลานี้กูต้องออกไปจับกบนะเนี่ย
กบเหล่าดินสอ
กบจริงเด๋บ้าเอามากิน
เคยเจอเรื่องแปลกระหว่างจับกบปะ
ไหนมึงบอกให้กูพูดเรื่องผี
มันก็ดีกว่าเงียบแล้ววะ
งั้นก็ฟังแต่ไม่ต้องคิดมากล่ะกูเคยออกไปจับกบครั้งหนึ่งแล้วก็เจอผู้ชายตัวขาวๆขาวซีดทั้งตัวใส่แต่กางเกงถือเบ็ดตกปลา
โอ้โหน่ากลัวว่ะแล้วหน้าตาเขาเป็นยังไงอะ
หน้าซีดหัวกลมๆเว้ยไม่ค่อยมีผม
ใช่แบบนี้ปะ
ใช่แบบนี้แหละ
เชี่ยกูตกใจหมดไอ้โกรน
ขนหนวดกูลุกไปหมดกูสิควรตกใจพวกมึงไปทำอะไรมาเลือดเต็มตัว
เออว่ะพวกเราเนี่ยแหละน่ากลัว
กูลืมเรื่องเลือดไปเลยนะเนี่ยพวกมึงไปทำอะไรมาฮะไอโยงไอจอร์ดสารภาพมาซะดีๆแล้วโทษหนักจะได้กลายเป็นโทษเบาไปกันใหญ่แล้ว
พวกกูบี้ปลิงควายแล้วมันระเบิดแตก
ฮะ ใครเขาทำกัน
ข้าพเจ้านี่แหละทำแล้วมึงจะไปไหนเนี่ยให้โกรน
ก็พอกูไปส่งไอ้โป๊กที่บ้านเสร็จกูก็ออกมาหาปลาเนี่ยโหไปส่งน้องกูถึงบ้านเลยเหรอใจดีแท้วะก็เพราะมึงมันใจร้ายไงจอร์ดมัวแต่ห่วงเที่ยว
ตอนค่ำมีปลาให้ตกด้วยเหรอ
มีดิตอนค่ำนี่แหละตกดีแล้วไม่กลับบ้านกลับช่องกันวะมัวทำอะไรกันอยู่
อ๋อตอนแรกไอ้กล้าไม่จอร์จจะไปดูโทรทัศน์ที่บ้านกู
โหมีโทรทัศน์ด้วยโอ้ยโยงมึงรวยนี่หว่าว่างๆเดี๋ยวกูไปดูด้วยนะ
ได้ทุกเมื่อ
งั้นไปมันตอนนี้แหละกูว่างแล้ว
อ้าวไม่ตกปลาแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรปลาหาเมื่อไหร่ก็ได้
ไปงั้นไปกัน
หลังจากนั้นโกรนก็เข้าร่วมปาร์ตี้เดินทางไปที่บ้านของโยงท่ามกลางความมืดมิดในป่าเขามีเด็กป .สี่ สามคนกำลังเดินกลับบ้านน่าสังเวชใจยิ่งนัก
ตัวอะไรวะ
หุ่นไล่กา
หุ่นไลกาไม่ใช่ผีใช่ไหม
โอ้โหไอโยงแม้แต่หุ่นไล่กามึงก็ไม่รู้จักเหรอ
ไม่อ่ะเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ยแหละ
แถวบ้านกูยังมีอีกเยอะทั้งหมู่บ้านก็มีเป็นร้อยๆตัว
โอ้พระสงฆ์ impossible แล้วมีไว้เพื่ออะไรเนี่ยเอาไว้หลอกคนเหรอให้ตกใจเล่น
คงหลอกได้แต่มึงเท่านั้นแหละ หุ่นไล่กาตัวนี้ยังสวยนะเว้ยตัวอื่นนี่น่าเกลียดกว่านี้อีก
แล้วมีไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไว้ไล่กาดิวะตรงตัวเลยไม่ให้กามันมากินข้าว
อ๋องี้นี่เองแล้วตัวที่เกาะอยู่มันคืออะไรอ่ะ
อีกา
เดี๋ยวนะกูขอจูนสมองแป๊บอันนี้เขาเรียกว่า
หุ่นไล่กา
แล้วตัวที่เกาะอยู่คือ
อีกา
ใครก็ได้เอาไม้มาตีหัวกูที
เฮ้ยใจเย็นๆถึงจะเรียกว่าหุ่นไล่กาแต่ที่จริงก็ใช้ไล่อย่างอื่นด้วยพวกนกพิราบหรืออะไรเงี้ยมันก็ไล่ได้หมดน่ะ
อ๋องี้นี่เองแล้วทำไมตั้งชื่อว่าหุ่นไล่กา
ชื่อมันโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
เออเอาเข้าไป
นี่แค่เจอหุ่นไล่กามึงยังตกใจขนาดนี้
ทำไมอ่ะมีโหดกว่านี้อีกเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรบอกมาเลย
มึงรู้จักหุ่นไล่ผีแม่ไม้ปะ
เฮ้อไม่รู้จัก
ไอ้จอร์จเดี๋ยวไว้วันหน้าพามันไปดูหุ่นไล่ผีแม่ไม้จัดไป เดี๋ยวนะกูว่าจะถามอยู่นี่มันทางไปบ้านไอ้ขาวบ้านมึงไปทางนี้เหรอโยง
เปล่า
แล้วพามาทางนี้ทำไมอ่ะ
กูหลง
มีใครทันเตารีดรุ่นนี้มั่งพลังถ่าน เสื้อผมไหม้ไปสองตัวสมัยเด็กๆ